รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
หนูทดลอง Little Explorers
สนับสนุนโดยบ้านและสวนแฟร์ซีเล็ค สองพันยี่สิบหก จองบูธ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด สาม หนึ่ง ศูนย์
อ่าเดี๋ยวชาบูช่วยลุงกระทุ้งนะครับ
ใช่แล้วอุ้ยชาบูดูนี่
กระทุ้งเติมอากาศเพื่อให้เขาเซ็ตตัวเดี๋ยวเราจะได้เอาไปขึ้นรูปได้ครับ ประมาณ สิบ นาที
ประมาณสิบนาทีว้าว แสดงว่าวันนี้เราจะทำไข่พระอาทิตย์กันเหรอ
ทำไข่พระอาทิตย์ค่ะ
ชาบูรู้จักเปล่าไข่พระอาทิตย์
ทำเหมือนไข่เจียวเลย อยากให้ชาบูลองดูซิว่ามันแตกต่างจากไข่เจียวยังไง จริงๆเมนูไข่พระอาทิตย์เป็นเมนูพระราชทานด้วยนะคะ
ช่วงเด็กฝึกงาน
ที่อัมพวา มะพร้าวไม่ใช่แค่พืชสวนที่ปลูกกันเยอะนะคะ แต่เป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตชุมชนที่อยู่คู่กันมาอย่างยาวนานค่ะ
ต้นมะพร้าวเพียบเลยอุ้ยลูกมะพร้าวดกมาก
พี่แพรวค่ะคือหนูเนี่ยชอบกินมะพร้าวมากเลยแล้ว
จริงเหรอ
หนูเนี่ยสงสัยว่ามะพร้าวเนี่ยนอกจากกินเป็นน้ำกินไส้ข้างในแล้วมันทำอะไรได้อีก
ต้นมะพร้าวที่เราเห็นเนี่ยนะเขาสามารถเอาน้ำจากช่อดอกมะพร้าวอ่ะไม่ใช่จากในตัวลูกมะพร้าวที่ชาบูกินนะเอาไปทำน้ำตาลมะพร้าวได้ด้วยนะชาบูอืมใช่แล้ววันนี้เนี่ยพี่แพรวพาชาบูมาอยู่ที่อัมพวารู้ไหมว่าที่นี่เขาเป็นแหล่งทำน้ำตาลมะพร้าวที่ขึ้นชื่อมากๆเลยพี่แพรวก็เลยอยากจะลองพาชาบูเนี่ยไปดูว่าขั้นตอนการทำน้ำตาลมะพร้าวมันเป็นยังไงเขาเป็นภูมิปัญญาแล้วก็เป็นวิถีชีวิตของคนที่นี่ด้วยนะชาบูสนใจไหมล่ะ
สนใจค่ะ
อืมเดี๋ยวจะพาไปดูตั้งแต่เก็บต้นมะพร้าวแล้วก็ไปเคี่ยวทำน้ำตาลมะพร้าวเลยดีไหมอ่าแต่ว่าวันนี้เนี่ยอาจจะร้อนแล้วก็เหนื่อยหน่อยสู้ปะ
สู้
โอเคได้เลยงั้นเราไปตามหาคนที่เขาทำน้ำตาลมะพร้าวที่นี่กันเลยดีกว่าเนาะ
ไปกันค่ะ
โอเคค่ะอยู่ไหนนะ น่าจะอยู่ตรงนู้นปะลองเดินไปดูกันหน่อยดีกว่า
ใช่หรือเปล่า ตอนเตาตาลความหวานจากธรรมชาติ
วันนี้ชาบูเด็กฝึกงานของเราจะได้เข้าสวนมะพร้าวเพื่อสัมผัสจุดเริ่มต้นของความหวานด้วยตัวเองค่ะ
นี่เลยชาบูพี่เผานัดพี่ปริมเอาไว้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เตาตาลคืออะไรเหรอคะ
เตาตาลนะคะ ก็คือเป็นเตาเคี่ยวน้ำตาลมะพร้าวค่ะ
ถ้าเกิดพูดถึงน้ำตาลมะพร้าวที่นี่คือขึ้นชื่อเลย
ใช่ค่ะ
และเห็นบอกว่าเตาตาลที่ชาบูเห็นเนี่ยคือเป็นแบบขั้นตอนวิธีการทำแบบโบราณดั้งเดิมเลยด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ของโครงการเราเองอะค่ะ ก็คือจะเป็นการอนุรักษ์ค่ะ ภูมิปัญญาดั้งเดิมหรืออาชีพดั้งเดิมของคนสมัยเก่าเลย ก็คือเป็นการเคี่ยวน้ำตาลมะพร้าวนั่นเอง
ซึ่งที่นี่ก็คือเหมือนเปิดเป็นเหมือนศูนย์เรียนรู้ด้วย
ศูนย์เรียนรู้ด้วยค่ะ แล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวให้นักท่องเที่ยวทั่วไปเนี่ยสามารถ walk in เข้ามาชมการเคี่ยวน้ำตาลได้เหมือนกัน
โอ้เยี่ยมไปเลยวันนี้นี่คือจะได้ลงมือทำเห็นตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยแล้วก็ได้ไปดูสวนมะพร้าวด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
ไปเลยไหมคะชาบู
ไปเลยค่ะ
โอเคค่ะพี่ปืมพาไปหน่อย
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ตามมาค่ะ
อันนี้ก็คือน้าเป่งนะคะ เป็นวิทยากรชุมชนค่ะ
ครับครับ
สวัสดีค่ะโห
ครับสวัสดีครับ
ที่จะมาสาธิตการเคี่ยวตาลให้กับคณะ
ว้าว
แล้วก็สอนน้องชาบูด้วยในวันนี้
อืมซึ่งเดี๋ยววันนี้จะขอส่งน้องคนนี้นะคะ มาเรียนรู้แล้วก็มาฝึกงานกับลุงเป่งไปเลย
ลุงเป่ง
ครับได้ครับ
อ๋อ โอเค
อืมครับ
มาเริ่มเลย
ครับ
คุณลุงคะเดี๋ยวเราจะไปทำอะไรกันคะ
ครับ อ่าขั้นตอนนี้เราจะพาไปเก็บน้ำหวานดอกมะพร้าวที่เราจะเอานำมาเคี่ยวที่เป็นน้ำตาลกันครับ
โอเคเก็บใส่กระบอกนี้เลยใช่ไหมคะเนี่ย
ไปชาบูไปครับ ครับ
เว้ย
นี่ชาบูดูอุปกรณ์ของลุงเป่งซะก่อน
อ่าอันนี้คือเขาเรียกว่าไม้พะองนะครับเอาไว้สำหรับปีนขึ้นไปเก็บน้ำหวานดอกมะพร้าวชาบูขึ้นได้ไหม
พระองค์ ชาบูอยากปีนขึ้นไปเก็บไหม
ยา
อ้าวให้ชาบูลองก่อนเด้อให้ชาบูลอง
จริงเหรอ จะล่วงก่อนไหมคะเนี่ย
อ่าเอาแค่นี้พอแล้วเดี๋ยวลุงขึ้นไปเก็บให้อ่า
นึกว่าชาบูจะปีนขึ้นไปสุดนู่นเลยแล้วส่วนใหญ่ต้องเก็บกันเวลาไหนอะคะ
ทดสอบ อ่าเช้ากับเย็นครับ
เช้ากับเย็นเพราะอะไรอะคะ
อ่าน้ำตาลเราจะเก็บวันละสองรอบคือปาดเช้าเก็บเย็นปาดเย็นเก็บเช้าครับ
ต้องเหมือนแบบปาดทิ้งไว้เพื่อให้เขาแบบมีน้ำออกมาให้หยดออกมา
หยดอ่า
แล้วเมื่อกี้หนูเห็นในกระบอกมันมีอะไรที่ถือ
อันนี้ อันนี้นะครับเขาเรียกว่าไม้พยอมครับ
ไม้พยอม
อ่าเป็นสารกันบูดแบบธรรมชาติจะมีรสชาติฝาดเพื่อยับยั้งการเติบโตของแบคทีเรีย
อ๋อ ถ้าเราไม่ใส่มันจะเสียเร็ว
ใช่ครับเสียเร็วครับไม่เกินสี่ชั่วโมงก็เสียแล้วถ้าใส่นี่จะอยู่ได้แปดถึงสิบสองชั่วโมงครับ
ว้าวนี่
หนูอยากเห็นขั้นตอนการเก็บแล้วค่ะ
อ่างั้นเดี๋ยวลุงจะไปเก็บให้ดูนะครับ
ค่ะ
อ่าชาบูรอตรงนี้นะครับ
โอเคเดี๋ยวเราให้กำลังใจตรงนี้เพราะว่าต้องปีนขึ้นไป
อืม อืม ไปนะครับ
ชาบูได้เห็นวิธีเก็บน้ำช่อดอกมะพร้าวแบบสดๆบนต้น ได้กลิ่นหอมตั้งแต่ยังไม่เริ่มทำ และเข้าใจว่าความหวานจากธรรมชาติเริ่มต้นจากตรงนี้เองค่ะ
นี่ครับหน้าตาน้ำหวานดอกมะพร้าวที่เราเก็บมาได้อันนี้เราปาดไว้ตั้งแต่เมื่อวานครับ
นี่น้ำออกมา อ๋
อย่างเยอะเลย
โอ้ได้เยอะไหมครับ
อ แล้วเราเอานี้ไปทำอะไรอีกไหมคะคุณ
อืม อันนี้เราก็จะนำไปกรองแล้วก็เคี่ยวเพื่อออกมาให้เป็นน้ำตาล
อ่า
น้ำตาลปี๊บครับ
นี่
อันนี้ครับเนี่ยที่ได้มาจะมีเศษแมลงเศษผึ้งหรือดอก ครับชาบูทำได้ไหมครับ
ได้
อ่าไปช่วยลุงเป่งเล
อ่าช่วยลุงทำหน่อยครับอ่าช่วยลุงทำหน่อยครับตักไม่ต้องเยอะนะครับอ่าแล้วก็ใส่กรองครับอ่า
ย ตักใส่ในนี้นะ นั่นแหละเก่งมาก
อุ้ยไม่อะไรเยอะเลย
อ่าแมลงเยอะลูกต้องกรองให้สะอาดลูก
หลังจากที่เราเทเสร็จแล้วเราต้องทำอะไรต่อเหรอคะ
อ่าเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปติดไฟเพื่อจะเคี่ยวเขา
และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ชาบูจะไปเรียนรู้ขั้นตอนการเคี่ยวน้ำตาลมะพร้าวอย่างใกล้ชิด ว่าต้องใช้ทั้งเวลาความอดทน และภูมิปัญญาที่ถูกสืบทอดมาอย่างยาวนานค่ะ
ว้าว
ครับรู้ไหมครับทำยังไงครับ
คุณลุงเอาเข้าทำไมเหรอคะ
เอออันนี้นะคือเขาเรียกโคหรือกระวงลูก
กระวง
อ่าครอบไว้เพื่อกันน้ำตาลล้นออกนอกกระทะ
อ๋อ
ภูมิปัญญาชาวบ้านที่สานขึ้นมาเอง
นี่ นี่แล้วควันมันก็จะออกมาตรงนี้แทน
ใช่ครับใช่ครับ
สุดยอดเลยชาบูโอเคชาบูมาแล้วโห
ไปครับ
ดูไฟในนู้นสิ
ชาบูอยู่ห่างๆก่อนนะครับ
นี่เป็นไฟ
สีคล้ายๆคาราเมลเลยค่ะ
อ่าเดี๋ยวชาบูช่วยลุงกระทุ้งนะครับ
ใช่แล้วอุ้ยชาบูดูนี่
อ่าเรากระทุ้งเติมอากาศเพื่อให้เขาเซ็ตตัวเดี๋ยวเราจะได้เอาไปขึ้นรูปได้ครับนี่อย่างนี้
อ๋อ
เห็นว่า อ่าชาบูลองทำได้ไหม
หมุนไปหมุนมาอย่างนี้
ไม่ไหวไม่ไหว ชาบูรอหยอดดีกว่ามั้งเดี๋ยวลุงทำให้
อ่า
อ่าโอเค
เดี๋ยวเราไปรอช่วยคุณลุงเป็นขั้นตอนต่อไปดีกว่าขั้นตอนนี้ต้องใช้แบบ
อ่า
ว้ายกลัวกระเด็น
เทคนิคนิดนึง
อืม
เราต้องทำนานไหมคะเนี่ย
เปื่อนแล้ว
ประมาณสิบนาที
ประมาณสิบนาทีว้าว
พักสักครู่ค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูกันต่อว่าความหวานนี้จะออกมาในรูปแบบไหน
จะนำตัวน้ำหวานที่เราเอาไปเคี่ยว
ค่ะ
นำมาหมักในโหลหรือตุ่มืเนี้ยค่ะจะใช้ระยะเวลาในการหมักหนึ่งปีค่ะกว่าจะได้เป็นตัวน้ำส้มสายชูออกมา
อ ม โอ้โห หนึ่งปีเลย
หนูทดลอง Little Explorers